ครับสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับนั่งรถม้าไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือเขาทิ้งโจรหรือว่าเหวทิ้งโจรนั่นเองนะครับซึ่งมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ที่อดีตที่เคย ฆ่าผัวตัวเองนะครับผมตอนนี้ให้ท่านนั่งรถรถม้าไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งก็คือระหว่างทางนี้เราก็จะมีการรับผู้โดยสารเพิ่มมาคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็เดินเดินอยู่แล้วเรียกนะครับก็แกคงคงถามประมาณว่า อันนี้ลูกลูกค้าเหมามาแล้วหรือว่ายังรับได้ตาลุงก็บอกว่าบอกทำนองว่าไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรนี่แหละ สุดท้ายก็เลยได้รับขึ้นมาซึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องการเอื้ออาทรกันบ้างๆนิดๆหน่อยๆเราก็หยวนให้กันนะครับแต่ถ้ารับเยอะผมก็เกรงใจมานะครับคุณลุงแกก็เกรงใจอยู่หรอกนะครับแกก็รับบ้างนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ว่ากันทีนี้เรามาถึงเชิงเขาคิชฌกูฏแล้วนะครับแล้วก็เราได้ตั๋วมารู้สึกจะแปดสิบรูปีมั้งขึ้นลงนะครับขึ้นก็ลง เวลา กระเช้าเลื่อนมาถึงนะครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับยืนให้ตรงจุดนะครับอย่างน้องผู้หญิงคนนี้ก็ เห็นไหมครับน้องผู้หญิงสองคนเนี่ยเห็นไหม เขาจะยืนให้ตรงจุดนะอ่าแล้วมาปุ๊บนี่ผมสโลว์ภาพแล้วน้องก็นั่งลงปั๊บแล้วก็ปล่อยไปนะครับคนนี้เสื้อลายเนี่ยแกใจดีนะก็เราขึ้นไปแกผมอยู่ข้างบนแกก็เดินไปถามถามไถ่เพราะแกเห็นเป็นนักท่องเที่ยวนะอย่างน้อยผมก็อุ่นใจว่าถ้าผมหายไปก็มีแกนี่แหละเป็นพยานได้ว่าเออเห็นเดินแบบเออ ถือกล้องถือมือถือไปหน้าผาหน้าแถวแถวเขาทิ้งโจรน่ะที่เขาห้ามไม่ให้เข้าไป <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันคราวนี้คิวผมแล้วผมขึ้นแล้วขึ้นด้วยความรวดเร็วด้วยโอ้ผมไม่ทันได้ดูเลยนะเมื่อกี้ความจริงแล้วเนี่ยเมื่อวานที่ผมพาท่านทุกๆท่านขึ้นไปกับบนพ่อมูลกันทกุตีบนยอดเขาคิชฌกูฏน่ะที่ผมบอกถ้าถ้าท่านดูคลิปเก่าผมท่านจะเห็นว่าเออมันจะมีทางสามแยก ถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายก็คือมานี่แหละครับวิศวสันตินี่นะครับแต่ว่าถ้าตรงขึ้นไปก็คือไปกราบพ่อมูลกันทกุตีซึ่งร้อยละเก้าสิบก็ก็จะเลี้ยวขึ้นวิศวสันติเพราะเขาเป็นอินเดียเป็นฮินดูกันนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปทำไมเขาลูกนี้เป็นเขาลูกที่สูงที่สุดนะครับสูงที่สุดในเมืองราชคฤห์นะครับในบรรดาภูเขาทุกลูกเนี่ยเขารัตนคีรีเป็นยอดภูเขาที่มียอดเขาสูงที่สุดนะครับผมเนี่ยครับก็บรรยากาศชิลๆมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็สูงหน่อยน่ากลัวหน่อยนะครับผมเป็นพวกไส้เดือน <laughs> ผมเป็นพวกไส้เดือนมาเกิดนะครับผมก็จะกลัวความสูง แล้วเขากดเขาห้ามเซลฟี่นะครับอันนี้ผมไม่ได้เซลฟี่นะเดี๋ยวผมถ่ายข้างหน้า ถ่ายข้างหน้าคงไม่ใช่เซลฟี่นะถ้าเซลฟี่มันต้องถ่ายตัวเองอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขารัตนคีรีซึ่งเดิมทีเชื่อว่าเขาเนี่ยก็คือเขาคิชฌกูฏ อ่าเวลาเราลงเนี่ย เราก็จะเหมือนกับการขึ้นนั่นแหละครับแต่ตอนลงเนี่ยต้องระวังหน่อยเพราะว่าถ้าคุณพลาดเนี่ยคุณก็จะแบบบาดเจ็บได้มากเพราะว่ามันสูงใช่ไหมตอนขาลงอ่ะแต่ว่าข้างล่างอ่ะมันไม่ได้แบบอยู่ๆมันสูงทันทีเลยมันค่อยๆสูงขึ้นให้ดูพืชพันธุ์ให้ดูลักษณะ ทางภูมิศาสตร์ของเขานะครับว่าเมืองพระนครราชคฤห์ภูเขาที่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี้ย มันก็จะไม่ใช่ป่าดงดิบอะไรนะก็จะเป็นภูเขาหินซะมากกว่าเป็นหลักนะครับสมัยก่อนก็คงจะมีต้นไม้เยอะแต่ระยะหนึ่งเขาพัฒนาการรถไฟในต้นไม้ใหญ่ๆที่ไหนเขาก็ตามตัดหมดนะเพราะสมัยนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามีผลกระทบเรื่องโลกลงโลกร้อนไม่มีใครมานั่งดูกันหรอกว่าว่าโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ย เอาละทีเนี้ย ก็เราก็มาถึงตรงนี้แล้วครับก็ต้องเตรียมตัวลงนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคนเวลาที่ผมว่าถ้าตอนลงขาลงนะเนี่ยมันจะสูงอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ อันนี้ก็ปุ๊บอ้าวสโลให้ดูนะครับไอเนี้ยไม่น่ากลัวหรอกเพราะผมถ้าผมหลุดจากตรงนี้ก็ยังเหลือตรงตรงโน้นไงที่มันจะวนเข้ามานะก็ยังมีสองด่านที่จะคอยนั่นคอยอช่วยเหลือเราอยู่นะครับ นะครับพี่คนนี้แกก็มายืนรอนะครับพอแกก็รู้ว่าผมก็ไม่เคยขึ้นไม่เคยมาเดินเที่ยวไปเที่ยวมาก็เจอแกอยู่อีกรอบนึงนะแถวแถวหน้าผาเสร็จแล้วก็แกก็ชมวิวอะไรของแกไปแล้วก็ไม่ได้เจอกันนะครับแล้วแกก็ลงมาก่อนนะครับ ถ้ามาพระนครราชคฤห์นะครับผมถ้าคุณไม่ได้มากับทัวร์ถ้าคุณไม่ขึ้นมายอดเขาเนี่ยเสียดายมากเลยเพราะคุณจะเห็นวิวของเอ่อ ยอดเขาเนี่ยเยอะมากคือเห็นถึงขนาดที่ว่า เลยยอดเขาอื่นๆไปถึงนอกพระนครราชคฤห์เลยก็คือตรงนี้แหละครับผมอ่า เอาละ พอลงมาแล้วผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับเดินไปยังที่เขาทิ้งโจรนะครับหรือว่าเหวทิ้งโจรนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ผมให้ท่านดูก่อน ว่ามันจะมีร้านขายของอะไรพวกนี้เหมือนกันนะเหมือนข้างล่างแหละเพียงแต่ว่าไม่คึกคักเท่าไหร่เนื่องจาก นะครับผมเชื่อว่าถ้าไม่มี ท่องเที่ยวเยอะกว่านี้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทางมหายานเขาส่วนเถรวาทหรือว่าเถรวาทีเราก็คงจะไปสุดแค่เขายอดเขาคิชฌกูฏกับพระมูลคันธกุฎีแล้วก็คงกลับนะครับแต่ทางมหายานเนี่ยเขาจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นวัดญี่ปุ่นนะครับของซื้อของขายก็ก็เหมือนเหมือนกับ ร้าน gift shop ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ร้านขายเครื่องรางอะไรทั่วๆไปนะครับก็มีลูกประคำมั่งมีพระพุทธรูปมั่งมี พระศิวะมีเทพอะไรมั่งเนี่ยครับลูกประคงประคำก็ว่ากันไปนะครับผมนี่ผมพาท่านเดินขึ้นมาจนถึงวิศวสารติสถูปนะสารติสถูปซึ่งเป็นสถูปที่ ทางวัดญี่ปุ่นเขาสร้างขึ้นนะครับผมเคยบอก รถมาว่าไปที่วัดญี่ปุ่นเขาพาไปวัดเจแปนเทมเพิล เลยวัดพระเวฬุวันมหาวิหารไปหน่อยผมบอกไม่ใช่ จนต้องมาที่กลับมาที่เนี่ยครับผมกลับมาที่เขาคิชฌกูฏนี่แหละเพราะเขารัตนคีรีเนี่ยมันก็คือติดกับเขาคิชฌกูฏนั่นแหละ สำหรับวิศวสันตินี่ครับก็สร้างขึ้นโดยสมณะฟูจินะครับเป็นทางนิกายมหายานของทางญี่ปุ่นเขา ก็ต้องช่วยๆกันครับผมแต่ละประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเถรวาทหรือมหายานเราก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะครับทุกวันนี้ก็เรื่องคำสอนหลักๆก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพียงแต่วิธีการก็อาจจะมีอนุโลมกันไปบ้างตามสภาพของ ประเพณีดั้งเดิมนะครับของทางพุทธศาสนาที่จะเข้าไปยังสถานที่นั้นๆนะครับ แต่บางบางบางนิกายก็ที่แยกออกไปจนแบบเพี้ยนไปเลยนะครับบางนิกายก็คือเอ่อให้คฤหัสถ์เนี่ยนำบุตรสาวที่บริสุทธิ์เนี่ยมาถวายให้ ภิกษุในนิกายนั้นนะครับผมก็ได้ทำการร่วมประเวณีแล้วก็จะบรรลุธรรมอะไรเงี้ยซึ่งนิกายแบบนั้นนะครับก็ ทั้งมหายานเองแล้วก็ทางเถรวาทเองไม่ยอมรับไม่นับ ไม่นับเข้ามาเป็นหนึ่งในสิบแปดนิกายเลยนะครับผมก็ไม่ให้นับเข้ามาเลยถือว่าเป็นนอกรีตนะครับเป็นไปเพื่อความเสื่อมของพระพุทธศาสนาโดยแท้นะครับก็ไม่นับเข้ามา กล่าวกันว่าด้วยหลักคำสอนที่ ออกไปทางผ่อนปรนเยอะเกินไปนะครับในบางนิกายก็เรียกว่าทำให้ในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยถึงกับทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมความนิยมไปจากอินเดียนะครับพอสมควรนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาเจอพายุลูกใหญ่ก็คือ มุสลิมเติร์กบุกเข้ามานะครับแล้วก็ถึงกาลอวสานนะครับตอนนี้ก็เราก็เดินมาถึงตรงลานที่หน้า ศาลติสถูปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราอยู่บนเขาคิชฌกูฏเนี่ยเราก็จะมองเห็นยอดเจดีย์นี้นะครับเรื่องเขานี่เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันเรื่องเขาชื่อภูเขาในพระนครราชคฤห์เนี่ยนะครับ ก็อยากให้มหาเถรสมาคมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาดูตรงนี้ให้มันชัดเจนหน่อยเมื่อกี้เราเดินผ่านตรงหอระฆังของวัดญี่ปุ่นมานะครับซึ่งก็เป็นสถาปัตย์แบบญี่ปุ่นนะครับผมสวยงามนะครับตอนนี้ผมพาทุกๆท่านนะครับก็เดินมาบริเวณจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับจริงๆก็ดูแล้วน่าจะเป็นเจดีย์จะจะเรียกว่าจุดชมวิวซะทีเดียวก็ไม่ถูกนะครับแต่เนี่ยครับผมให้มาดูวิวตรงนี้เห็นไหม ท่านจะเห็นแบบพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับมองข้ามเขาอีกลูกหนึ่งไปนะครับผม ฝั่งนี้คือประตูเมืองด้านทิศใต้นะ อ่าแต่เดี๋ยวผมค่อยอธิบายเนี่ยข้างล่างเนี่ยพระมูลคันธกุฎีนะครับพระมูลคันธกุฎีนี่ครับหรือว่าพระคันธกุฎีนะครับผม ที่บอกว่ามูลคันธกุฎีเนี่ยบางท่านก็บอกว่าจริงๆคำว่ามูลเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อเรียกกุฏิหลังแรกนะครับก็แล้วแต่การตีความคำว่ามูลตรงนี้นะครับถ้าจะตีเป็นแบบว่าเป็นมูลดินเป็นเศษอิฐเศษอะไรเงี้ยก็คือคล้ายๆเป็นซากก็คือเป็นกึ่งโบราณสถานที่เก่าแก่มีมานานอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าพังลงมาเหลือแต่ซากเศษอยู่ก็เรียกว่ามูลได้นะครับก็เลยเรียกพระมูลคันธกุฎีก็ได้ก็คือว่าเศษซากที่อดีตเคยเป็นกุฏิที่มีกลิ่นหอมนะครับผมแต่ว่าถ้าจะตีความหมายครับว่ามูลหมายความว่าอันแรกก็คือหลังแรกก็ก็ถูกอีกนะครับก็ ถ้าจะตีเป็นหลังแรกก็ต้องโน่นละครับป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับที่เราเห็นเป็นป่านะครับก็เป็นพระนครราชคฤห์ทั้งหมดเลยนี่ครับพระมูลคันธกุฎีคือเห็นแล้วก็ขนลุกครับมองจากด้านบนมานี้นะครับ ท่านจะเห็นไหมตรงเนี้ยพระมูลคันธกุฎีมันจะมีช่องลงมาอยู่ตรงกลางนะครับเมื่อก่อนก็ขึ้นไปกราบสักการะโดยผ่านช่องนั้นกันแต่ตอนหลังนี่มีบันไดอยู่ด้านข้างแล้วนะครับก็หลังจากแผ่นดินไหวระบบทางธรณีวิทยาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมั่งนะครับ ปีกแร้งก็หักนะครับจะงอยปากแร้งก็หักนะครับตรงนี้ก็คือ สถูปของที่พระเจ้าอโศกมาสร้างไว้นะครับซึ่งผมได้ยินได้ฟังมาอย่างนั้นนะอันนี้ผมซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ๆหน่อยที่ผมจะเดินไปเห็นไหมทางเดิน ผมเดินจากเลยครึ่งทางมาแล้วแต่ผมก็ต้องกลับเพราะว่ามันก็ไกลมากแล้วก็มันเปล่าเปลี่ยวเดียวดายไม่มีผู้คนมีแต่วัวจรจัดมีแต่วัวที่เป็นอิสระอยู่นะครับนี่ครับก็เสียดายไปไม่ถึง ถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องไปดูให้ถึงอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับคือเสน่ห์ของ วิศวสันตินะครับที่เป็นวัดญี่ปุ่นที่อยู่บนยอดเขารัตนคีรีบางท่านก็เรียกว่าเขาปัญจคีรีนะครับบางท่านก็เรียกเขาเบญจคีรี คือผมเดาว่าคงเพราะว่ามันมองเห็นยอดเขาได้หลายยอดนั่นเองนะครับเรียกว่าแทบจะครบทุกยอดนะครับเมื่อกี้ก็เป็นภาพของ คนอินเดียครับเข้ามาถ่ายรูปด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปนั่นแหละก็คือหนึ่งเขาก็ตื่นเต้นอยากต้อนรับอยากมาคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับ อย่างที่สองก็เอาไปอวดเพื่อนครับว่าเนี่ยไปเจอต่างชาติมาดีใจมีคนต่างชาติมาเยี่ยมอย่างที่สามคือถ้าเขาทำงานที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวกับไกด์กับอะไรคนไทยหรือต่างชาติเขาจะถ่ายรูปไว้ว่าเนี่ยเขาก็เคยรู้จักคนไทยคนญี่ปุ่นคนจีนอะไรนะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็คือวิหารของวัดญี่ปุ่นเขานะครับ เอาละครับคราวนี้เราก็มาถึงจุดที่เรียกว่า เขาทิ้งโจรแล้วนะครับแต่จุดไหนทิ้งโจรอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วเราค่อยวิเคราะห์กันแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ท่านชมอย่างนี้ว่า คือมันมีระบบธรณีวิทยาคือเลยที่ผมชี้มือไปเนี่ยมันจะดิ่งลงเป็นหน้าผานะมันจะดิ่งลงเป็นหน้าผาเนี่ยตามแนวเนี่ยมันจะดิ่งลงอย่างนั้นเลยนะ ก็คือเกิดจากธรณีวิทยาที่แผ่นดินมันเกิดการยุบตัวลงไปนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นอยู่ๆเนี่ยเป็นหน้าผาใหญ่ขึ้นมานะครับก็คือตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับมองลงไปข้างล่างอ่ะเห็นต้นไม้เล็กกระติ๊ดเดียวเองตอนนี้ผมก็ให้ท่านดูภาพวิวทั่วๆไปนะครับนี่ของเขาทิ้งโจรเนี่ยท่านจะเห็นว่า มันจะทิ้งจุดไหนก็ได้นะพูดถึงอ่ะเพราะว่าเดินลงไปหน่อยก็ชันแล้วเนี่ยท่านดูข้างล่างสิ มัน เหวลึกขนาดเนี้ยใช่ไหมอืม ตรงเขาทิ้งโจรเนี่ยก็จะมีตำนานมีมีเรื่องเล่าอยู่นะว่ามีคน ไม่สมความปรารถนาในรักแล้วก็จูงมือกันมามากระโดดเหวตายที่เหวทิ้งโจรหรือเขาทิ้งโจรนี่จริงเท็จประการใดไม่รู้นะผมได้ยินเขาเล่ามาอย่างนั้นทีนี้ระหว่างที่ผมผมเดินว่าไอ้จุดไหนที่มันเป็นเขาทิ้งโจรจริงๆแล้วก็ผมหาข้อมูลมา แล้วก็พยายามถามมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะ มันจะมีอยู่ด้านหลังหรือเปล่าผมก็เลยเดินมาออกมาทางด้านหลังนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีอะไร นอกจากวังเวงผมก็เดินกลับเพราะไม่ไหวแล้ว เราก็เดินย้อนกลับมาเพราะว่าอะไรเพราะผมได้ข่าวว่าเหวทิ้งโจรน่ะตรงจุดที่ทิ้งโจรจริงๆอ่ะอยู่หลังเจดีย์ ของสมณะญี่ปุ่น เนี่ยเจดีย์ตรงเนี้ยอยู่หลังแถวนี้แหละ ผมก็ดูข้อมูลเบื้องต้นแล้วแล้วก็ พยายามสอบถามแบบท่านผู้รู้หรือว่าคุยกับคนอินเดียดูก็คล้ายๆกับว่าตรงจุดหลังเจดีย์นี่แหละนะครับที่ว่าจะเป็นจุดที่แบบเขาเอาเอาโจรมาทิ้งนะครับก็คือคือบางทีจับโจรห้าร้อยได้อย่างเงี้ยก็บั่นคอก็ว่ากันว่าเมื่อยมือนะคือนายเพชรฆาตบั่นไม่ไหวบั่นกันจนจะเป็นเปรตที่เขาคิชฌกูฏกันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรื่องเปรตผมขอแยกไปเล่าอีก อี พี หนึ่งมันสนุกมากนะครับจะไม่ใช่สนุกหรอกแต่ให้เห็นแล้วก็ได้เกิดความสังเวชใจในวัฏฏะสงสารเฉยๆผมก็เดินหาครับเดินหาอะไรรู้ไหมเดินหาว่าเออมันจะเนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะใช่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่หลังเจดีย์เลยนะครับผมก็พยายามมองอ้าวก็ตรงตามที่ได้ยินได้ฟังมาคือเขาล้อมรั้วลวดหนามไว้ไม่ให้ใครเข้าไปเนื่องจากว่าเคยมีคู่รักไม่สมความปรารถนาแล้วนะครับก็มากระโดดหน้าผาตรงเนี้ยครับ เสียชีวิตอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะหรือว่าเขาอาจจะพูดให้ผมกลัว แต่คือถามว่ากลัวไหมมันลุยมาถึงขนาดนี้แล้วมันตายเป็นตายแล้วครับแต่ผมกำลังคิดว่า เอ่อรั้วลวดหนามมันแบบ เขาแบบว่าถี่ขนาดเนี้ยเราจะรอดได้ยังไงผมดูแล้วคือถ้าผมจะไปตัดจะไปงัดอะไรมันไม่เหมาะสมไม่สมควรนะนะ อ่าแล้วผมก็ คิดว่าเออเราจะเข้ายังไงดีนะครับก็ได้แต่ส่องดูเออก็ได้แต่ชะเง้อดูจากฝั่งนี้นะครับว่า ว่าจะมีทางเข้าไหมนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับผม คือถามว่า อันเนี้ยผมต้องกราบกราบเรียนอย่างนี้ว่าผมต้องขออภัยด้วยอันนี้ไม่ควรดูเป็นตัวอย่างนะครับสถานที่ไหนที่เขาห้ามก็ไม่ควรเข้าไป การที่เราฝืนการที่เราฝ่าฝืนเข้าไปเนี่ย ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ในเนี้ยผมเจอทางรอดแล้วผมไม่ได้ไปทำอะไรนะมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่องใหญ่ๆอยู่ผมก็มุดเข้าไปน่าเชื่อว่าน่าจะมี หลายคนมาดูนะครับก็เลยมันก็เลยกลายเป็น ช่องลวดหนามที่พอรอดได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่ามันอันตรายด้วยแล้วก็ไหนจะงูเงี้ยวเขี้ยวขออีกนะครับก็เยอะไหนจะ ที่นี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นที่เขาทิ้งโจรเหวทิ้งโจรนะครับต้องเรียกว่า ไม่รู้ว่าวิญญาณกี่ดวงครับอยู่ตรงนี้นะครับรอที่จะ ให้ คนที่วิบากถึงวาระมาสังเวยตรงนี้เนี่ยโอ้โห เสียวเนี่ยครับ จุดนี้นะครับเชื่อว่า เป็นเหวทิ้งโจรก็คือ โจรเยอะโจรห้าร้อยเนี่ยที่ว่าห้าร้อยไม่ได้หมายความว่าห้าร้อยคนหรอกถ้าโจรที่โหดร้ายชั่วร้ายก็ สองสาม คนเขาก็คงเรียกโจรห้าร้อยแล้วล่ะนะครับผม แต่ว่าในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าโจรเยอะประหารไม่ไหวก็มาผลักลงเขาทิ้งโจรแห่งนี้นะครับหรือไม่ก็ จะทำจับโจรได้หนึ่งคนสองคนก็เอามาผลักลงเขาทิ้งโจรนี้ก็ได้นะครับเป็นการฆ่าแบบให้สยดสยองหรือว่าให้รู้สึกว่าน่ากลัวนิดนึงนะครับเป็นการลงโทษเพื่อเป็นการปรามไม่ให้มีโจรผู้ร้ายนะครับซึ่งอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะกฎบ้านกฎเมืองก็ว่ากันไปตามทางโลกละกันแต่ตอนนี้ผมแค่ให้ดูว่าผมมาอยู่จุดเนี้ยมันสูงมากครับมองเห็นต้นไม้แบบลิบๆเลยนะครับผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับนั่งกระเช้าลงไปแล้วครับผมนั่งกระเช้าลงไปแล้ว
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ที่ผมบอกว่าเวลาลงเนี่ยให้ระมัดระวังนะเออเด็กคนนี้น่ารักมากเลย เออเห็นไหมเด็กอินเดียก็น่ารักนะเอาคุณแม่นั่งดีๆปุ๊บอ่าเอาพักเท้าขึ้นไปนะครับโอเคแล้วก็ถึงคิวผมนะครับนี่ก็คือภาพพระนครเมืองราชคฤห์นะครับตรงนี้นะครับผมก็ จะเป็นเมืองที่พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลอยู่นะครับในหุบเขาเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านชมบรรยากาศ พระนครราชคฤห์เมืองเก่านะครับซึ่งเป็นป่าไม้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นโบราณสถานนะครับห้ามมาจับจองห้ามมาสร้างบ้านเรือนนะครับซึ่งรอวันขุดค้นนะครับเพราะเป็นเมืองใหญ่จริงๆนะครับเมืองนี้โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมก็ขอกราบลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ